โดยภายในงานนาคธรรมทายาทได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อเตรียมความพร้อมของใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำตัดปอยผม โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ปิยพงษ์ วิสาลธมฺโม และคณะสงฆ์ได้ทำการตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาท ส่วนผู้ปกครองรวมทั้งคณะญาติมิตรและสาธุชนที่มาร่วมอนุโมทนาบุญทุกท่าน ก็ได้ร่วมตัดปอยผมให้กับบุตรหลาน และคนในครอบครัว ซึ่งผู้ปกครองต่างมีความปลื้มใจที่ลูกชายและคนในครอบครัวได้ตัดสินใจมาบวช แม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม บรรยากาศเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ ซึ่งการตัดปอยผมและปลงผมนั้น เพื่อแสดงตนว่าเป็นผู้ปรารถนาพ้นจากเพศคฤหัสถ์ เตรียมเข้าสู่ความเป็นเพศสมณะ เดินตามรอยบาทพระศาสดา และพระอริยสาวกทั้งหลาย โดยผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ศึกษาธรรมะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ มีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทต่อไปค่ะ